สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคน อาหารแลงครับพี่น้อง ปิ้งปลาดุกพี่น้องกับตำข้าวปุ้นพี่น้อง สามีตำสุกินพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง สบายด
สบายดีจี้าพี่น้อง
พี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคน
มาเด้อจ้าพี่น้องมากิน
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อกินข้าวแลงพี่น้อง
ตำขนมจีนนำกันนะจ้าพี่น้อง
ตำข้าวปุ้นกับปิ้งปลาดุกพี่น้องเพราะว่า
หรือว่าขนมจีนเนาะ
สามีกับบ่กุ้งเป็นหวัดพี่น้องก็เลยสามีตำ ข้าวปุ้นสู่กินแบบเผ็ดๆพี่น้องจะได้ซื่น <laughs> เนาะจะได้สว่าง
แม่นจ้าเผ็ดๆพี่น้อง ได้ซื่นจากไข่เนาะโดย
สำหรับคลิปนี้ก็พิเศษเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าพิเศษ
ก็ขอขอบคุณแม่เมย์ผู้ใหญ่ใจดีเนาะแม่เมย์ก็บ่เคยปะบ่เคยทิ่มลูก
โดย
ซอยเหลือมาตลอดขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ
จ้าขอบคุณแม่ๆหลายๆเด้อ
แม่เมย์ได้ ฝากเงินเนาะช่วยเป็นค่ากับข้าวแล้วก็ซื้อของอยู่ของกินให้น้องอานนท์
โดย ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้องโดย
จำนวนเงิน
แปดพันห้าร้อยห้าสิบบาทเด้อจ้าพี่น้อง
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อ
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อจ้าขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืนเด้อจ้า
ลูกก็
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะ ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ อนนท์จ้าจ้า
ลูกก็บ่มีหยังให้นอกจากคำอวยพรนี่ล่ะให้แม่เด้อแม่ ให้อายุมั่นขวัญยืนเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อให้เจริญรุ่งเรืองช่วงนี้ก็แม่ก็ยุ่งๆก็ขอให้
แม่น
ผ่านอุปสรรคเด้อแม่เด้อมีหยังมีปัญหาหยังก็ขอให้ผ่านให้วิดไปเป็นแม่เด้อให้แม่อายุมั่นขวัญยืนให้แข็งแรงแข็งแรงเด้อ
อ่า
เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของลูก <laughs> ฮักแม่เด้อ
สวัสดีปีใหม่นะจ้าแม่สวัสดีปีใหม่ทุกคนจ้าพี่น้อง
สบายดีปีใหม่แล้วก็ หมดทุกผู้ทุกคนเด้อขอให้ เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคนอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานผู้ใดอยู่บ้านไกลก็เข้าใจเลยพี่น้องบ่กุ้งก็ออกมาจากบ้านจากเรือนก็เข้าใจเลยเขาเข้าใจหัวอกเลยพี่น้อง
แม่นเข้าใจ
<laughs> เอาสู้ไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะมีหยังก็เบิ่งแยงกันไปเด้อพี่น้องเด้อถือว่าผิดพลาดบ่ใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อผู้ใด
เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าพี่น้อง
เนาะผิดพลาดบ่ใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อจ้าพี่น้อง
มามากินนำกันพี่น้อง
บ่หลายเนาะมามากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
เป็นหวัดเด้อพี่น้องเด้อบ่กุ้งกับสามีก็เป็นหวัด
เป็นวัดประชองเลย เลยเห็ดอาหารเผ็ดๆสู่กิน
นี่แหละพี่น้องติดหวัดน้ำตัวปวดนี่แหละน้องอนนท์เป็น
หอมแก้มคนร้ายพี่น้องก็เลยเป็นนะพุ่น
เป็นนะ
น่ะเห็นบ่น่ะ
ซื้อยมซื้อยามากินแล้วพี่น้องก็ซื้อให้น้องอนนท์นำแต่ว่า ทางเบิ่งอีกสองสามมื้อเนาะคันว่ายังเป็นไออยู่ก็สิพาไปหาหมอพี่น้อง
ยังบ่เซาก็จังพาไปโรงหมอ
มา
นะอ่ะ
ข้าวเหนียวพี่น้อง
อ่ะ ปิ้งปลาดุกพี่น้อง
อนนท์นี่สิกินอยู่บ่อนนท์กินหมดมื้อพี่น้อง
อนนท์
มาอยู่พี่หมดมื้อเลย
แม่นกินแล้วไม่กินนี่ก็แม่ป้อนชิ้นแห้งเลยไม่กินนี่ก็กินคักขนาดเลยนะ
ครับเว้ย
เปลี่ยนกันเลย
เบิ่งก็กินเด้อพี่น้อง
บ่ได้เฮ็ดแบบนั้นเลยเอาไผ่ตะโลมามัดใส่แอวเลยเนาะ <laughs> มาอยู่วงเก่าน่ะความขี้ดื้อและสามีน่ะ เออลูกอันนี้นี่นี่ มากินผักได้เอาบ่ลูกกินเป็นอยู่บ่นี่ ฮะ
ขอบคุณแม่เมย์เนาะแล้วก็ขอขอบคุณแม่แอนนำเด้อแม่แอน
แม่น แล้วก็น้ำพระธรรมไอลังจะพี่น้อง
เคยปลาเคยทิ่ม
เอฟ ซี ทุกคนเนาะ บ่เคยปะบ่เคยถิ่มเฮาเนาะคอยช่วยเหลือตลอดเวลาเฮาแบบตกทุกข์ได้ยากเนาะ
ช่วยมาตลอดแม่แอดกับเพิ่นก็บ่ได้ปลาได้ทิ่ม
แม่น ช่วงนี้แม่ๆเพิ่นก็ยุ่งๆพี่น้องเอ้ย
เหมือนเฮาได้เกรงใจเพิ่นเนาะบ่มีหยังตอบแทน
แม่น ยังตอบแทนเพิ่น นอกจากความหักอะไรแม่ <laughs> นอกจากความหักเนาะ อ่ะก็อวยพรให้แม่อยู่ดีมีแรง
อวยพรให้
อานนท์อยากกันเถอะเอาลูกกินกินกินอ่ะ
เออ อืมกระลูกนี่เพิ่น
อืมไปป้อนก็ได้
ใครลูกยังบ่
ไข่ยังแต่มื้อเว้นเนี่ยกินแน่แล้วมื้อเว้นเนี่ย ป้อนจนบ่อยาก
ต้มไข่เนาะทั้งต้มทั้งทอดเพิ่นไข่เป็ด
เอาลูกอ่ะบ่กินเห็นบ่
บ่กินเด้อ
แม่กินเองจ้ะ
เป็นมื้อเราจะพาป้ามาทิ่มไปให้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งกันพี่น้อง
อยู่ในกันไปด้นๆจ้ะพี่น้อง
ตอนน้องก็ล้นเพิ่นใหญ่ว่าเพิ่นสิดื้อบ่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ธรรมดานะ
ธรรมดาตอนนี้ ได้ยิน เอฟ ซี เพิ่นว่าอ่าเด็กเด็กขี้ดื้อมันเด็กฉลาดเนาะ <laughs> อยากให้อานนท์ฉลาดอานนท์เนาะ เรียนเก่งๆหนูเนาะใหญ่มันเนาะ
ถ้าไปจับเป็นนายพี่น้อง
แม่น
พ่อแม่นี่คือสิ
พ่อแม่ก็
บ่มีแล้วพี่น้อง
บ่มีแหละ
อืม มีแต่ให้ความหวังนำลูก นี่
พี่น้องเห็นวิวทางหลังบ่พี่น้องทางหลังนะ วิวเนี่ยเนาะ
เริ่มครับอืม
ทำเลยเอ้า
ได้ เดี๋ยวเด้อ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 ปอนเด้อ
คุณน้องแพนด้าบ่ มานั่งทาน้องแพนด้ากัน
แพนด้าหรือกีตาร์แพนด้าเนาะ
แพนด้าคือว่า แพนด้า
ลืมเถอะเด้อนะปอนเด้อ แล้วก็
จากไปควักแวบแวบอะไรนี่เลย
เจ้าความ
ขอเป็น
เนี่ยเอาป่าป้อนให้พ่อป่าเนาะ เพชรพี่น้อง อาจจะเป็นวัดติดทั้งพ่อทั้งลูก
อ่ะเอาละ นี่บ่เลย อืมลูกบ้าบ้า นี่อืม เงียบไปเลยเนาะคือว่าเนาะ คือว่าเงียบไปเลย แต่เมื่อวานนี้ลมนะแต่มื้อนี้ไข้แน่
ใครแนวยัง
สามีก็ฮักกระส่วงพี่น้องเอ้ยกินยามื้อเว้นนี่แล้วก็นอนพักผ่อน
เด้อเปลี่ยนกันกิน ให้พี่น้องให้ทำกินก่อน ล้างมือก่อนเนาะเออมาล้างมือก่อนลูก
เปลี่ยนกันกินจ้ะพี่น้องเออลูกนี่นี่นี่ คนไหลน้ำพอจ้ะพี่น้อง ติดพอช่วงนี้นะติดพอหลาย เสียงสามีก็จนเปลี่ยนพี่น้องเป็นหวัด เว้นนี้น้องนอนเพิ่นนอนแล้วก็สามีก็ อาศัยตอนลูกนอนน่ะนอนนำนอนพักผ่อน กินยาแล้วก็ไข้แน่ บักกุ้งเป็นต่ออีก <laughs> บักกุ้งก็กินยาแล้วก็นอนพักผ่อน เว้นนี่ก็
หายลูกบังคับนี่พี่น้อง
หาก็ลูกบางบางกี้นี่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
เอามา
เอาลูก
เออให้แม่กินข้าวเนาะ
อืมติดพ่อได้ เอาลูกอ่ะ เอาลูก เอามามา
กินปะ
กินเถอะ
เออค่อยป้อน แมมแมมแมม
เปลี่ยนกันกินพี่น้อง
เบิดมือเลยพี่น้องน้องนน <laughs> กินบ่ร้ายจะกินกินได้เรื่อยๆพี่น้อง
กินได้เรื่อยๆแม่น
ก็ดีเลย
ก็ดีคือกัน
หากแต่ว่า ก็มีผู้ใหญ่เพิ่นบอกเลยเป็นแบบนี้บ่จักดีเพิ่นว่า
เฮ็ด
ลูกสิเป็นคนบ่จักอิ่มอะนะ
แม่นเฮ็ดเฮ็ดให้เด็กน้อยบ่จักอิ่มกินได้ตลอดอะนะ
นี่มันสิเป็นโรคอ้วนแบบนี้อ่า เอาแล้วเอาแล้วลูก
ไว้ให้หมากินลูก
กิน
ไว้ให้แพนด้ากิน
ฮะ
น่ะบ่กินนะ
อ่า บ่กินแล้วจะเอ้าพอเลยพี่น้อง <laughs> สดแท้ร้ายนี่กินมีแห้ง
ไว้ให้แพนด้ากิน มีแห้งแบบนี้นะรู้สึกว่าฮ้อนหมดหูเลยเนี่ย นะ
สดกันไปสองคำพี่น้อง แล้วเจ้าหน้าจึงกินตำลังไง
เอาเหตุผล
<laughs> อยู่หลังกล้องเลยพี่น้องสดจะสดใส่จังไหนตอนนี้ข้าน้องกับน้องหนึ่งแกงกันกินอ่า
อืมอืมอืม
ปะปะปะ
มายิบจ้ะ เอายิบ น่ะกินใช่ไหมนะ
แซ่บเลย
มายิบยิบย่อมย่อมเลย
แซ่บละ
นะ อะ ว่านี่ก็บ่เท่าบ่เท่าก็โทรมาอานนท์ก็ให้นำ
ไห่ใส่
คิดฮอดเจ้ามิ้งก็จน เกือบให้น้ำลูกพี่น้องอีต้น
โดนๆเพื่อนพี่น้องไปยามเพิ่นพาน้องนนท์ไปเยี่ยม
แม่น ดนๆก็สิพยายามอีพ่ออีแม่
ออกมากะ มาหาประสบการณ์นะเนาะก็หาบางเทื่อมีงานมีหยังพี่น้องเฮ็ดหารายได้เพราะว่าช่วงนี้มันก็แล้วหน้าแล้วอยู่บ้านก็อยู่ซื่อๆพี่น้อง
หารายได้เนาะ แม่น ทำเฮา แม่น บ่ได้เฮ็ดบ่ได้หาหยังพี่น้องเอ้ย
ออกมาหาโอกาสเนาะพี่น้องเนาะว่าง่ายๆจะออกมาหาโอกาส คนนะครับมันบ่หาโอกาสเนาะมันก็บ่มีโอกาสง่ายๆออกมาหาเผื่อโชคดีเนาะ
แม่น เราจะอยู่แต่ในเฮือนตลอดเท่ากับ
อ่า
อยู่บางเก่าเนี่ย
ต้องก้าว
บ่เก่าหน้าพี่น้องเอ้ย
<laughs> ต้องก้าวหน้าพี่น้องก็มี เอฟ ซี หลายคนเนาะให้กำลังใจก็ขอขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้าใจเนาะ
แม่นขอบคุณหลายๆที่ ติดตามให้กำลังใจแล้วก็เข้าใจสมิงบากุ้งพี่น้องเอ้ย
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อขอบคุณ
อ่ะลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง
เอฟ ซี หมดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ ให้กำลังใจและก็เข้าใจพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆเด้อเป็นกำลังใจให้ตลอดขอบคุณหลายๆพี่น้องก็ขอขอบคุณแม่เมย์แม่แอดและก็น้องบุญธรรมไอลังที่บ่เคยปะเคยทิมหักแพง ตลอดพี่น้องช่วยเหลือตลอดขอบคุณหลายๆเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องกุ้งบาลาน้องนนท์เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้าพี่น้อง
ขอบคุณลูกขอบคุณลูก
ลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องอ่ะ
ฝากทุกๆช่องเลยเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในกลุ่มเลยพี่น้อง
จ้า แม่นค่ะพี่น้อง
<laughs> ไลฟ์พี่น้องไลฟ์บ่หมดพี่น้อง
ฝากทุกช่องนะ หลายช่องเติมนะจ้าพี่น้องอ่าอยู่ดีไม่แห้งนะจ้าพี่น้อง
สบายดี พี่น้อง
ลาไปก่อนจ้าสวัสดี
บาย
บาย